Zombie Apocalypse.
มาแล้วกับพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ที่พร้อมจะเสกของรางวัลมากมายให้กับทุกๆคนกว่า หนึ่งร้อย รางวัล ใครมารับรองมีของติดมือกลับบ้านแน่นอน และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่ได้ใกล้ชิดกับแม่มดสุดสวย ที่พร้อมจะมาร่ายมนต์ปัดความเกลือให้กับทุกคน ยังไม่พอเรายังมีservice สุดพิเศษ ร่วมเล่นมินิเกมกับสตรีมเมอร์พร้อมรับของรางวัลจุกๆกันไปเลย อย่าลืมมาพบกับพ่อมดในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาอ่านแพตช์โน้ตรีวิวกันอีกแล้วนะครับผมโดยตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตอีกแล้วนะก่อนที่จะเข้าสู่ patch หกจุดสาม ก็ยังจะมีอัปเดตส่งท้ายนะครับผมก็ patch นี้จริงๆตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าน้องนะครับผมที่รู้จักในวงการนะเขาส่งมาให้นะก็เลยรีบมาทำให้เลยนะครับผมก็จะมีอะไรของการปรับเปลี่ยนแชมเปี้ยนนะ buff nerf ไอเทมนะครับผมจะมีตัวอะไรกันบ้างไอเทมอะไรที่โดนปรับก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวของ WildRift นะครับผม patch นะครับผม หกจุดสอง เค นะครับผมเรียกได้ว่า patch นี้นี่อัปเดตกันแบบรัวๆนัวๆเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกับการ buff nerf แชมเปี้ยนตัวแรกครับตัวของสเวนนะครับผมอ่าสเวนนะครับผมมีในเรื่องของการ status พื้นฐานนะครับผมก็คืออ่าพลังชีวิตพื้นฐานนะครับผมตอนแรกอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ หน่วยนะตอนนี้กลายเป็น หกร้อยหกสิบ หน่วยนะเพิ่มมา สามสิบ หน่วย แล้วก็เกราะพื้นฐานนะครับผมตอนแรกอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ตอนนี้กลายเป็น สี่สิบ หน่วยเนาะโดยรวมนะครับผมก็คือในช่วงต้นเกมเลเวลหนึ่งเนี่ยตัวของสเวนนะครับผมจะมีพลังชีวิตเยอะขึ้นในตอนต้นเกม แล้วก็มีเกราะที่เพิ่มขึ้น สาม หน่วยกับเลือดเพิ่มขึ้นนะครับผมสามสิบ หน่วยเนาะแล้วก็ passive นะครับผมก็คืออ่าอัตราการรักษาของเศษดวงวิญญาณอีกานะครับผมตอนแรกจะอยู่ที่ สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า นะครับผมที่เลเวล หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม บวกด้วย ศูนย์จุดห้า ของโบนัสพลังเวท แล้วก็บวกด้วยเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ตอนนี้นะครับผมจะกลายเป็น สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า ที่เลเวล หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม บวกด้วย ศูนย์จุดห้า ของโบนัสพลังเวท และมาพลังอ่าโบนัสพลังชีวิตนะครับผมก็โดยรวมแล้วเนี่ยตัวของสเวนนะครับผมจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้เยอะขึ้นนะครับผมก็เป็นการ buff นะครับผมทำให้ตัวของสเวนเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการยืนได้ดีขึ้น แล้วก็มี passive ในเรื่องของการ sustain ที่ดีขึ้นนะครับผมถ้าเกิดเรามีพลังเวทหรือมีพลังชีวิตเยอะๆเนี่ยในช่วงท้ายเกมไปตัวของสเวนก็จะเด้งเลือดเยอะถ้าเกิดเราสามารถสร้าง stack จากอ่า passive ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตาจาก skill สองหรือ skill ที่สามที่สามารถกระตุกศัตรูได้นั่นเอง ต่อมาครับก็เป็นตัวของทารอนนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้นี่หายไปอย่างยาวนานนะใน Wild Rift นะ patch นี้นี่แทบจะไม่เห็นเลยนะตัวของทารอนก็การปรับในครั้งนี้จะเป็นตัวของ skill ultimate นะครับผม cooldown นะครับผมตอนแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ ตอนนี้กลายเป็น หกสิบห้า ห้าสิบห้า สี่สิบห้า นะครับความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วยโบนัสความเสียหายจากการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วยโบนัสความเสียหายจากการโจมตีเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวของ ulti ทารอนเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับผมช่วงตอนขั้นแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากนะความเสียหายอยู่ที่ เก้าสิบ เนาะอ่าแต่ว่ามันจะมาเห็นผลในเรื่องของโบนัสความเสียหายจากการโจมตีนะเพราะมันเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะว่าการปรับตัวของ Ultimate Cooldown ทารอนให้ไวขึ้นกับความเสียหายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ตัวของทารอนเนี่ยกลับมาเล่นได้ใน patch นี้หรือไม่ ต่อมาครับเป็นตัวของโอลาฟนะครับผมโอลาฟนี่ก็จะได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะสำหรับตาที่เจอ ซี ซี เยอะๆนะเป็นตัวละครที่ไม่เคยตก meta นะครับผมดูซิว่าโดนปรับอะไรอ่า skill ที่หนึ่งนะครับ skill ปาขวานนะความเสียหายครับอยู่ที่ ห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยหกสิบ บวกด้วยโบนัสความเสียหายจากการโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบห้า บวกด้วยโบนัสความเสียหายจากการโจมตีเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนอ่าในเรื่องนี้เนี่ย ตัวของโอลาฟนะครับผมโดน nerf นะครับผมในเรื่องของความเสียหายพื้นฐานต่อเลเวลนะครับแต่ว่าในส่วนของความเสียหายจากโบนัสจากการโจมตีเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนก็จะทำให้ตัวของโอลาฟเนี่ยในช่วงประมาณกลางเกมเนี่ยอาจจะมี damage ที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผมแต่ในช่วงต้นเกมตอนที่เรายังไม่ค่อยมีของเนี่ยถ้าเกิดเราอัพ skill หนึ่งให้เต็มเนี่ยนะครับผมความเสียหายของพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาลงนะครับผมก็มีโอกาสที่เราอาจจะปิด kill ไม่ได้หรือทำให้เราฟาร์มช้าลงนิดหน่อยแต่ส่วนตัวนะผมคิดว่าไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวของ skill ที่สามนะครับผมความเสียหายพื้นฐานครับตอนแรกอยู่ที่ ห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยสามสิบห้า บวกด้วยความเสียหายจากการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะครับผมกลายเป็น สี่สิบห้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บวกด้วยความเสียหายจากการโจมตี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ การปรับเปลี่ยนนะครับผมเหมือนกับตัวของ skill ที่หนึ่งเลยนะครับผมก็คือ nerf นะครับผม damage พื้นฐานแต่ละขั้นแต่ละเลเวลที่เราอัพนะครับผมแต่ไป buff ในส่วนของโบนัสความเสียหายจากการโจมตีแทนก็ถ้าอยากจะให้ตัวของ skill นี้มันแรงๆเนี่ยเราอาจจะเล่นเป็น damage ล้วนก็อาจจะแรงนะแต่ผมมองว่ามันไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นเนาะผมว่าตัวของโอลาฟเนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่ดีนะเพราะมันเป็นตัวละครที่ตีเรื่อยๆตราบใดที่มันยังได้ตีได้ kite ปา skill หนึ่งรัวๆได้สับเรื่อยๆเนี่ยตัวของมันก็ยังโหดอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าความน่ากลัวของ skill ที่สามของโอลาฟเนี่ยมันคือความเสียหายที่เป็น True Damage นั่นเองต่อมานะครับผมโอ้โหเศร้าใจมากครับลูกรักผมโดนแล้วครับผมจากจากที่ buff มาสอง patch ติดนะครับตัวของ Kha'Zix นะครับผม Kha'Zix นะโดนนะครับผมน่าจะโดน nerf นะเท่าที่ผมไปฟังมานะครับก็คือตัวของ skill ที่หนึ่งนะมาเริ่มกันเลย cooldown ครับตอนแรกอยู่ที่ สี่จุดห้า แล้วก็ สี่ สามจุดห้า แล้วก็ตันที่ สาม วินาที ตอนนี้แค่เป็น ห้า แล้วก็ สี่จุดห้า แล้วก็ สี่ แล้วก็ สามจุดห้า วินาที ก็โดยรวมแล้วเนี่ยตัวของ อ่า skill ที่หนึ่งนะครับผม Kha'Zix cooldown นานขึ้นนะก็อาจจะทำให้ต้นเกมเนี่ยฟาร์มช้าลงนิดหน่อยนะแต่ damage ยังคงแรงเหมือนเดิม แล้วก็ skill ที่สองนะครับผม Void Spike เนาะความเสียหายพื้นฐานครับตอนแรกที่ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย นะครับผม damage ตอนนี้นะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage หายไปอย่างละ สิบ หน่วยนะแต่ละขั้นก็ skill สองเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้แรงอะไรมากนะมันแต่ถ้ามันเล่นเป็นเล่น damage ล้วนเป็นสาย Lethality เนี่ยมันก็แรงอยู่ การปรับแบบนี้เหมือนเป็นการ nerf Kha'Zix mid lane ผมเลยนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่า skill เนี้ยถ้าเอามาอัพจริงๆอ่ะเอามาเสริม damage นะครับควบคู่กับ skill ที่ หนึ่ง แล้วก็เอามาทำ slow เมื่อเรา evo นะมันก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนอยู่ ในเรื่องของ damage เนี่ยก็ยังเฉยๆอยู่นะ ต่อมาครับผมอ่า skill ultimate นะครับผม cooldown ครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับผม หกสิบ ห้าสิบ ตอนนี้กลายเป็น เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า นะเพิ่มมาอย่างละ ห้า วิในแต่ละเลเวลเนาะก็ตัวของ Kha'Zix เนี่ยจะ ulti cooldown นานขึ้น ห้า วิ ผมมองว่าไม่ค่อยเห็นผลขนาดนั้นนะ เพราะว่าในช่วงท้ายเกมไปถ้าเราออกของเนี่ย Kha'Zix มันออกเป็นของพวกประเภทแบบ Lethality เจาะเกราะแล้วพวก item พวกนี้มันจะมีพวกเร่ง skill ห้อยมาด้วยนะ มันจะทำให้ cooldown ของ skill ultimate ของ Kha'Zix เนี่ยมันค่อนข้างไวนะครับผมอาอาจจะมีลูกเล่นหาการทำจังหวะอะไรยากนิดนึง แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัวของ Kha'Zix ยังเล่นได้อยู่นะใน patch นี้ไม่ได้โดน nerf หนักขนาดนั้นนะครับ ต่อมาครับผมเป็นตัวของออโรรานะครับผมออโรราโดนปรับอะไรมาดูกัน ก็ skill ที่หนึ่งนะครับผมความเสียหายพื้นฐานนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตอนนี้กลายเป็น สี่สิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ นะ damage หายไปอย่างละ ห้า หน่วยเนาะแล้วก็ skill ที่สามนะครับผมความเสียหายพื้นฐานครับตอนแรกอยู่ที่ แปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสามสิบ ตอนนี้กลายเป็น เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า นะ โดยรวมแล้วตัวของออโรรานะครับผมถูก nerf นะครับผมซึ่งผมมองว่าค่อนข้างสมควรที่จะโดน nerf เพราะตัวมันแรงมากนะครับผมบวกกับตัวของไอเทม Infinity เนี่ย damage เอ โอ อี มหาศาลมากนะ เจอคนเล่นออโรราเป็นๆเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่สู้ได้ค่อนข้างยากมากๆ ต่อมานะครับเป็นตัวของโยเนะนะครับผมโอ้โห พี่ชายของมะเร็งของเรานะอ่า skill ที่หนึ่งนะครับผมความเสียหายต่อแคมป์ป่านะตอนแรกอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตอนนี้กลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์การ nerf แบบนี้เนี่ยผมมองว่าตัวของโยเนะนะครับผม jungle เนี่ยอาจจะเล่นยากลงนิดนึงในเรื่องของการฟาร์มนะอาจจะฟาร์มได้ช้าลงเนาะแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวของ skill ที่สองนะครับผมที่จะเป็นการฟันดาบแล้วสร้างโล่แล้วก็ slow ศัตรูเนาะอ่าเป็นการฆ่าโล่นะครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ บวกด้วย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โบนัสความเสียหายจากการโจมตี ตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นเหลือเพียงแค่ สามสิบ บวกด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสความเสียหายจากการโจมตี ก็ตัวของโยเนะนะครับผมจะได้รับโล่น้อยลงนะครับผมจากการปรับในครั้งนี้นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ไม่ค่อยเห็นผลขนาดนั้นหรอกครับผมเพราะว่าตัวของโยเนะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะแรงจากการใช้ skill หนึ่งการฟันเรื่อยๆ skill สาม knock up ultimate อะไรเงี้ย skill สองมันเหมือนเอามาไว้ outplay เฉยๆเนาะแล้วถ้าเกิดเราออกตัวของ Bloodthirster มาเนี่ยตัวของอาโยเนะเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครที่น่ากลัวนะการปรับแค่เนี้ยผมมองว่าตัวของโยเนะก็ยังเก่งอยู่ดีแต่ในเรื่องของการเล่นในตำแหน่งของ jungle เนี่ยอาจจะฟาร์มช้าลงนิดหน่อย โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไอเทมนะครับผมก็จะมีไอเทมอะไรบ้างที่ถูกปรับนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆนะครับผมก็ไอเทมชิ้นแรกนะครับตัวของดาบเวทตีเร็วเนาะความเสียหายนะครับผมหรืออะไรที่โดนปรับเดี๋ยวมาดูกันเขาบอกว่านะครับผมตัวของนาซอทูธเนี่ยนะครับให้พลังต่อสู้มากเกินไปในช่วงต้นเกมดังนั้นเราจึงลดนะครับผมคุณค่าของมันลงอ่า passive นะครับผมการได้รับความเสียหายอ่าการได้รับความเสียหายจากการโจมตีสามสิบหรือพลังเวทนะครับผมที่เป็นการปรับเปลี่ยนเนาะคืออันนี้มันพาผมรวนไปด้วยเลยต้องขออภัยนะก็คืออ่าความเสียหายเนี่ยก็คือพลังโจมตีสาย เอ ดี ส่วนเพิ่มพลังความสามารถเนี่ยก็คือพลังเวทนะครับผมการปรับเปลี่ยนเป็นความเสียหายแบบแปรเปลี่ยนจากตัวของนาชอทูธเนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นเป็นตัวเวทแล้วมันต้องการตีเร็วอย่างเช่นตัวของเกวนหรือไดนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามีค่าพลังเวทมากกว่า เอ ดี นะครับผมไอความสามารถตรงนี้มันก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นโบนัส เอ พี ให้กับเราเราก็จะได้พลังเวทหกสิบหน่วยแต่ถ้าเกิดเราออกให้กับตัว เอ ดี นะครับผมที่ออกพลัง เอ ดี นะไม่มีพลังเวทเลยเนี่ยมันก็จะให้โบนัสพลังโจมตีสามสิบหน่วยกับเราไม่งงเนาะแต่เนี้ยมันถูกปรับเปลี่ยนนะครับผมก็คือมันจะให้ค่าพลังโจมตีเพียงแค่ยี่สิบห้าหน่วยแทนนะครับจากสามสิบหน่วยเนาะโดนลดลงมาห้าหน่วยจากสาย เอ ดี แล้วก็ในส่วนของโบนัสพลังเวทนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่หกสิบตอนนี้กลายเป็นห้าสิบนะครับผมก็โดน nerf ไปสิบหน่วยนะสำหรับตัวของนาชอทูธนะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวของนาชอทูธเนี่ยในเรื่องของการปรับในส่วนเนี้ยไม่ค่อยเห็นผลขนาดนั้นเพราะความน่ากลัวของมันก็คือความที่มันได้ตีเร็วนะครับผมแล้วก็ได้เร่ง skill แล้วก็ passive ที่พอเวลาเราตีแล้วมีโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะส่วนตัวแล้วผมมองว่านาชอทูธเนี่ยโดน nerf แค่นี้ยังชิวๆอยู่นะ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวของ Infinity Orb นะครับผมก็คือไอเทมสายเวทคีเนาะที่เวลาศัตรูมีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการใช้ skill นะจะเป็นการติด critical นะของสายเวทมนต์นะครับโดน nerf อะไรมาดูกัน ก็อ่า passive มันเรียกว่าฝนฟ้าคะนองเหรอก็ในเว็บมันก็จะแปลมั่วก็พาผมงงนิดนึงนะก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับที่กำลังปรับเปลี่ยนที่ผมจะพูดถึงก็คือ เวลาตัวของ Infinity Orb เนี่ยต้องบอกว่ามันได้รับการ buff มาใหม่เนาะจาก patch ล่าสุดนะ หกจุดสาม ก็คือพอเวลาเราใช้ skill นะครับผมสังหารศัตรูได้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนฟ้าผ่าระเบิดลงมาแล้วก็เป็น damage เอ โอ อี รอบๆศัตรูนะครับสร้าง damage เป็น เอ โอ อี ได้นะอ่ะตรงนี้ที่เราที่เรากำลังพูดถึงเนาะความเสียหายนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบนะอยู่ที่ห้าสิบไปจนถึงแปดสิบห้าหน่วยบวกด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังเวทตอนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นห้าสิบจนถึงเจ็ดสิบห้าอ่ะเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับผมบวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังเวทนะครับผมก็คืออ่า skill ตรงนี้นะครับผมห้าสิบถึงแปดสิบห้าเนี่ยมันถูก nerf นะกลายเป็นห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้านะอ่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้นิดนึงก็คือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันบวกยังไงก็คืออยู่ที่เลเวลของเราครับถ้าเลเวลเราสูงเนี่ยไอ้ค่าพลังโจมตีตรงนี้มันก็จะ เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโบนัสพลังเวทที่จะมาบวกเพิ่มเติมจากพลังเวทของเราเนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์การฟ้าผ่าเนี่ยมันแรงขึ้นนะตอนแรกมันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะโดยรวมแล้วก็คือเอฟเฟกต์การฟ้าผ่าของ Infinity เนี่ยจะเบาลงนั่นเองนะครับผมก็ส่วนตัวผมมองว่าเป็นการ nerf นิดๆหน่อยๆนะแต่สุดท้ายแล้วก็คือตัวของ Infinity เนี่ยความน่ากลัวของมันก็คือการที่ทำ damage เป็น critical นะครับผมไอ้ damage ฟ้าผ่าเนี่ยมันเป็น damage เสริมอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเซริด้านะครับผมหรือตัวของไอเทมนะครับของสายเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เวลาเราใช้ skill แล้วเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะติดเอฟเฟกต์ slow หรือโดนน้ำแข็งนั่นเองอ่าการ buff หรือการ nerf มาดูกัน เขาบอกว่าอาการบาดเจ็บจากความหนาวเย็นโอเคเป็นความเสียหายที่ได้รับการ buff เข้ามานะเหมือนกับตัวของ Infinity เนาะก็คือตัวของเซริด้าเนี่ยมันได้ความสามารถมาก็คือเมื่อเวลาเราทำการใช้ skill ในของ combo ใส่ศัตรูพอเรา combo ครบเงื่อนไขเนี่ยมันทำให้ stack นะครับผมน้ำแข็งเนี่ยแตกนะทำให้ศัตรูเนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนเอฟเฟกต์เลือดไหลนะที่ทำให้เราเนี่ย burn เลือดศัตรูแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เรา burn ศัตรูได้น่ากลัวขึ้นนะครับผมในส่วนนี้นะที่โดนปรับโดนปรับอะไรมาดูกันอ่าความเสียหายนะจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บวกด้วย ห้า ไปจนถึง เจ็ดสิบห้า บวกด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสความเสียหายจากการโจมตีตอนนี้นะครับผมกลายเป็น สิบ บวกด้วย สอง นะครับผมแล้วก็ไปตันที่ สามสิบ นะครับผมบวกด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสความเสียหายจากการโจมตีก็โดยรวมนะครับผมตัวของเซริด้านะครับผมเอฟเฟกต์น้ำแข็งกัดนะครับผมจะเบาลงนั่นเองเนาะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ patch นะครับผม หกจุดสอง เค นะอันนี้ก็จะเป็น patch สุดท้ายก่อนที่จะไปตัวของ หกจุดสาม นะครับผมโดยตัวของ patch หกจุดสาม เนี่ยจะมีการปล่อยนะครับกำหนดปล่อยอยู่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับผมก็เตรียมตัวกันเอาไว้นะก็ใกล้ re-rank ประมาณช่วงนั้นนะพอ re-rank มาเนี่ยมันก็จะเล่นได้อีกวันหนึ่งนะก็ re-rank เนี่ยน่าจะเริ่มประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะก็จะเริ่มซีซั่นใหม่นะครับผมแต่ตัวของ patch ใหม่เนี่ยจะมาวันที่ ยี่สิบสาม เนาะใครที่กำลังไต่ rank อยู่อยากไป Challenger เนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมรีบไปไต่กันนะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับโอเคสำหรับ patch นี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ